สวัสดีเพื่อนๆและผู้ติดตามทุกท่านนะครับ ทั้งใน Facebook และ YouTube และ TikTok และในลิสต์ในสตอรี่และในกลุ่มต่างๆ Facebook นะครับผมนพภูมิแซ่ตั้งวันนี้ภูมิใจนำเสนอคุณผู้ชมนะครับ นี่เป็นก้อนพลอยทับทิมธรรมชาตินะครับ ของประเทศโมซัมบิกนะครับ หมู่นี้ทั้ง เจ็ดสิบห้า ก้อนนี้นะครับ เป็นพลอยทับทิมธรรมชาติของประเทศโมซัมบิกที่ไม่ผ่านความร้อนสีชมพูเข้มแดงกุหลาบอ่อนนะครับนะครับ ทุกก้อนนี้นะครับ เนื้อพลอยโปร่งใสนะครับนะครับนำไปเจียในได้ทุกก้อนนะครับ นี้ผมส่องกับอากาศยังโปร่งใสนะครับเรียนผู้ชมนะครับชัดเจนนะครับนะครับ ทุกก้อนนี้นะครับไม่ผ่านความร้อนนะครับนะครับ ผมจะชั่งน้ำหนักให้คุณผู้ชมชมนะครับนะครับ แต่ละก้อนนี้นะครับ น้ำหนักนี่ร้อยสามสิบสองกะรัตนะครับนะครับ นี่น้ำหนักร้อยสี่สิบสี่คือน้ำหนักแต่ละก้อนนะครับ ไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยกะรัตขึ้นไปนะครับนะครับ ถึงถึงประมาณร้อยห้าสิบกะรัตนะครับนะครับ ถือว่าเป็นก้อนพลอยทับทิมธรรมชาติของประเทศโมซัมบิกที่หายากและน้อย เนื้อพลอยโปร่งใสไม่ผ่านความร้อนนะครับ ทุกก้อนนี้นะครับ ทั้ง เจ็ดสิบห้า ก้อนนี้นะครับนำไปเจียในได้ทุกก้อนนะครับนะครับ ผมรับประกันนะครับ ล่าสุดนะครับเรียนผู้ชมทับทิมของประเทศโมซัมบิกเช่นนี้นะครับนะครับ แต่เป็นสีแดงเลือดนกเจรไนนะครับ ชื่อแอคตาเลฟูล่านะครับเรียนผู้ชมไป search Google ได้นะครับ ที่ขายไปเมื่อปีที่แล้วที่นิวยอร์กประมูลไปนะครับ ประเทศอเมริกานะครับนะครับ น้ำหนัก ห้าสิบห้าจุดสองสอง กะรัตขายไป หนึ่งพันสองร้อย ล้านนะครับ เป็นตระกูลเดียวกันกับนี่นะครับ บ่อเดียวกันนะครับ ของผมก็โมซัมบิกเช่นกันนะครับ แล้วก็ไม่ผ่านความร้อนเช่นกันนะครับ และแต่ละก้อนนี้นะครับคือหนักไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยกะรัตเศษๆขึ้นไปถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ ทุกก้อนนี้นะครับ เจียในเสร็จจะใหญ่กว่าทับทิมแอตตาเลโฟล่าของโมซัมบิก ห้าสิบห้าจุดสองสอง กะรัตที่ประมูลไป หนึ่งพันสองร้อย ล้านทุกก้อนนะครับนะครับเรียนผู้ชมนะครับ ทุกก้อนนี้นะครับ ผมรับประกันไปเจียในได้หมดนะครับ หนักไม่ต่ำกว่า ห้าสิบห้าจุดสองสอง กะรัตทุกก้อนนะครับนะครับ ผมขายถูกๆนะครับ ผมต้องการได้เงินไปรวบรวมไปต่อยอดสร้างวัดที่ผมเป็นเจ้าศรัทธาอยู่ สิบกว่าปียังไม่แล้วเสร็จนะครับ ผมจะขายถูกๆนะครับกะรัตละ แปดสิบ บาทพอนะครับนะครับนะครับ ทั้ง เจ็ดสิบห้า ก้อนนี้นะครับนะครับนะครับ กะรัตละแปดสิบบาทพอนะครับเรียนผู้ชมนะครับหาที่ไหนไม่มีแล้วนะครับนะครับทุกก้อนทุกเม็ดนะครับไปเจียไนได้สวยงามเจใหญ่กว่าทับทิมแอตตาหรือฟูล่าที่ประมูลไปไป พันสองร้อย ล้านคือหนัก ห้าสิบห้าจุดสองสอง กะรัตทุกก้อนในนี้ผมรับประกันเจียเสร็จต้องหนักกว่า ห้าสิบห้าจุดสองสอง กะรัตทุกก้อนนะครับนะครับผมขายถูกๆนะครับกะรัตหนึ่งแปดสิบบาทนะครับตามหลักขายกะรัตละ หกเจ็ดร้อยบาทขึ้นไปนะครับนะครับตอนนี้ผมอายุเยอะแล้วนะครับหกสิบกว่าต้องการได้เงินด่วนไปสร้างวัดที่ผมเป็นเจ้าศรัทธาสิบกว่าปียังไม่เสร็จนะครับจะได้ จะได้รวบรวมเงินไปสร้างวัดให้แล้วเสร็จในเร็ววันเพื่อสืบทอดศาสนาต่อไปนะครับเรียนผู้ชมนะครับคุณผู้ชมท่านใดสนใจนะครับรีบโทรศัพท์มานะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับผมรับประกันหาที่ไหนในโลกนี้ไม่มีแล้วนะครับเพราะเป็นพลอยธรรมชาติไม่ผ่านความร้อนเนื้อพลอยโปร่งใสสีชมพูเข้มอมแดงกุหลาบอ่อนนี่นะครับ เจียใน จะ ได้มาต่ำกว่า ห้าสิบห้าจุดสองสอง กะรัตทุกก้อนทุกเม็ดนะครับนะครับสนใจนะครับโทรศัพท์ติดต่อผมได้นะครับเบอร์โทรศัพท์ติดต่อผม ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เก้า และ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า เจ็ด แปด เก้า สี่ ผมมกคุมสตั้งอยู่กรุงเทพฝั่งธนนะครับ และเรียนท่านผู้ชมนะครับ ก้อนพลอยทุกก้อนนี่นี่นะครับเป็นพลอยธรรมชาติไม่ผ่านความร้อนนะครับนะครับ หายากมากนะครับ และเรียนผู้ชมนะครับ พลอยทับทิมนี่นะครับในตำราต่างๆทั่วโลกเขียนไว้นะผู้ท่านผู้ใดได้ครอบครองพลอยทับทิมธรรมชาตินะครับ มาเก็บไว้ในบ้านจะเสริมบารมีในสิ่งดีๆที่คนเราต้องการมีครบข้อจักรวาลนะครับผมอธิบายสั้นๆคุณผู้ชมไป search Google ได้นะครับบำรุงเลือดนะครับทำอะไรก็สำเร็จนะครับและข้อสำคัญทุกก้อนนะครับเป็นพลอยธรรมชาติไม่ผ่านความร้อนจะมีความพิเศษอีกอย่างคือจะมีพลังคลื่นแม่เหล็กและพลังชีวิตและพลังจักรวาลอยู่ในก้อนพลอยนะครับนักวิทยาศาสตร์ได้บอกไว้นะครับพลังชีวิตและพลังจักรวาลนี่นะครับของก้อนพลอยทับทิมนี่นะครับจะช่วยระบบร้อนเย็นร่างกายธาตุน้ำธาตุลมธาตุดินธาตุไฟทำงานสมบูรณ์ balance ยิ่งขึ้นก็จะไม่เจ็บป่วยง่ายนะครับนะครับเห็นไหมครับสรรพคุณของก้อนพลอยทับทิมธรรมชาตินะครับเสริมบารมีในสิ่งดีๆที่คนเราต้องการมีครอบจักรวาลและก็ยังช่วยสุขภาพร่างกายแข็งแรงพิเศษไปตั้งไว้ในบ้านนะครับไว้ไว้ที่หัวนอนอย่างน้อยคนคนในบ้านก็ไม่เจ็บป่วยได้ง่ายนะครับและทุกก้อนนี้นะครับ เป็นหนึ่งเดียวในโลกทุกก้อนนะครับนะครับ นะครับนำไปขึ้นเงายังได้นะครับผมรับประกันทุกก้อนไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนใครเขาจะมีเอกลักษณ์เฉพาะของเขานะครับนำไปเจียในคำขึ้นเงาได้ไม่ต้องเจียก็ได้นะครับธรรมชาตินะครับนะครับก็ได้นะครับแต่เจียในผมรับประกันทุกก้อนนี่นะครับนะครับจะใหญ่กว่าทับทิมแอคตาหรือฟูล่า ห้าสิบห้าจุดสองสองสอง กะรัตทุกก้อนนะครับนะครับถูกๆเองนะครับท่านผู้ชมกะรัตละแปดสิบบาทนะครับและเรียนผู้ชมเมื่อคุณผู้ชมมาชมคลิปวิดีโอก้อนพลอยทับทิมธรรมชาติของประเทศโมซัมบิกทั้งเจ็ดสิบห้าก้อนนี้ที่ขายถูกๆนะครับกะรัตละเจ็ดสิบห้าบาทเองนะครับ ถูกใจกดไลค์กดแชร์นะครับไปติดตามที่ YouTube ผมนพภูมิแซ่ตั้งนะครับไม่มีคำว่าผิดหวังเลยเฉพาะคุณผู้ชมชอบดูสิ่งที่ใหญ่ที่สุดในโลกที่โคเกอร์การันตีนะครับ เลยเฉพาะพระปางต่างๆแกะด้วยราชาแห่งพลอยทับทิมธรรมชาติ เช่นนี้และทับทิมสตาร์นะครับ ที่องค์ใหญ่ที่สุดในโลกเมื่อถาม Google มีไม่ต่ำกว่าเจ็ดสิบองค์นะครับอลังการมากนะครับ มีพระพุทธไม่ต่ำกว่าสิบกว่าองค์พระทิพเนศสิบกว่าองค์พระสังฆจายอรหันต์อีก ร่วมสิบองค์พระเจ้าแม่กวนอิมโพธิสัตว์อีกร่วมสิบองค์แล้วก็ยังมีองค์หลวงปู่ทวดอะไรอีกนะครับแล้วก็ยังมี มี พระแม่ธรณีหรือหรือหรือ หรือหรือแบบเอ่อหรือหรือองค์สิวเทพอายุยืนนะครับที่องค์ใหญ่ๆนะครับนะครับแล้วก็ยังมีท้าวเวสสุวรรณนะครับที่องค์ใหญ่ที่สุดในโลกใหญ่ด้วยพลอยทับทิมชาติและทับทิมสตาร์นะครับนะครับอย่าลืมนะครับไปติดตามที่ YouTube ผมนพภูมิแซ่ตั้งได้นะครับไปดูเล่นใครเครียดเป็นบุญตาไม่มีคำว่าผิดหวังและยังมีก้อนพลอยทับทิมชาติทับทิมสตาร์ของประเทศโมซัมบิกใหญ่ที่สุดในโลกที่ Google การันตีสองก้อนนะครับ แล้วก็สำคัญเมื่อไปติดตามที่ YouTube ผมนพภูมิแซ่ตั้งนะครับผมจะบอกข่าวดีคุณผู้ชมนะครับ เพียงแต่คุณผู้ชมรู้จักมหาเศรษฐีในเมืองไทยหรือพิพิธภัณฑ์ในเมืองไทยหรือต่างประเทศนะครับพิพิธภัณฑ์หรือมหาเศรษฐีนำคลิปวิดีโอภาพต่างๆตามที่ผมเรียนผู้ชมนะครับผมถ่ายละเอียดที่ Google การันตีใหญ่ที่สุดในโลกผมถ่ายละเอียดไว้เลยนะครับนำไปให้เขาดูนะครับเขาถูกใจเชิญคุณผู้ชมก็ได้เงินมหาศาลนะครับเพราะของผมเป็นของสูงนะครับมหาเศรษฐียินดีจ่ายเงินนะครับเพราะมันเป็นองค์ใหญ่ที่สุดในโลกและมีคุณค่าคือแก่ด้วยราชาพระทับทิมชาติและทับทิมสตาร์ที่หาที่ไหนในโลกนี้ใหญ่กว่าไม่มีนะครับลงถูกที่ถูกจังหวะคุณผู้ชมก็ได้เงินนะครับผมได้เงินก็ไปต่อยอดสร้างโบสถ์คุณก็คุณผู้ชมก็ได้ร่วมมหากุศลต่อยอดสร้างโบสถ์กับผมแล้วได้เงินใช้นะครับผมให้ สามเปอร์เซ็นต์ คุณผู้ชมก็ได้เงินมหาศาลเพราะแต่องค์มันราคาสูงเพราะองค์ใหญ่ที่สุดในโลกอย่างน้อยองค์ละหลายสิบล้านเป็นร้อยล้านหลายร้อยล้านเป็นพันล้านบางชุดหลายพันล้านนะครับนะครับผมให้คุณผู้ชม สามเปอร์เซ็นต์ คุณผู้ชมก็ได้เงินมหาศาลแล้วได้เงินไปต่อยอดสร้างวัดกันนะครับคุณผู้ชมก็ได้ร่วมมหากุศลต่อยอดสร้างวัดกับผมแล้วก็ได้เงินใช้นะครับอย่าลืมนะครับไปติดตามที่ YouTube ผมผมผมแซ่ตั้งได้นะครับถูกใจอะไรไม่เข้าใจเลยโทรปรึกษาผมได้นะครับผมจะบอกบริษัทติดต่อผมครั้งนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เก้า และ ศูนย์ เก้า เก้า หก หนึ่ง เก้า เจ็ด แปด เก้า สี่ ผมนพภูมิแซ่ตั้งอยู่กรุงเทพฝั่งธนนะครับ ส่วนก้อนพลอยทั้ง เจ็ดสิบห้า ก้อนนี้นะครับของประเทศโมซัมบิกที่เนื้อพลอยโปร่งใสพิเศษน้ำหนักไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยกะรัตขึ้นไปถึงหนึ่งร้อยห้าสิบกะรัตนะครับนะครับผมขายกะรัตแปดสิบบาทถูกมากนะครับตลาดผมขายกะรัตนึงไม่ต่ำกว่าห้าหกร้อยบาทขึ้นไปนะครับตอนวันนี้ผมต้องการได้เงินด่วนไปสร้างวัดนะครับนะครับผมถึงขายกะรัตละแปดสิบบาทเพราะฉะนั้นนาทีทองนะครับท่านผู้ชมที่มาเห็นคลิปวิดีโอนี้นะครับท่านผู้ใดโทรมาก่อนก็ได้ก่อนนะครับหมดแล้วหมดเลยรับรองหาที่ไหนไม่มีแล้วนะครับนะครับผมขายไปผมไปหาทั่วโลกก็จะไม่มีแล้วนะครับเพราะก้อนพลอยทับทิมชาติ นะครับหนักไม่ต่ำกว่าร้อยกะรัตถึงร้อยกว่ากะรัตนี่นะครับเนื้อพลอยโปร่งใสสีชมพูเข้มแดงกุหลาบอ่อนนี่หาไม่มีแล้วนะครับแล้วไปเจียในนะครับก็จะใหญ่กว่าแอคตาเลฟูล่าของโมซัมบิกที่ ห้าสิบห้าจุดสองสอง กะรัตประประมูลที่อเมริกานิวยอร์กไป หนึ่งพันสองร้อย ล้านนะครับผมรับประกันทุกก้อนเจียในได้ใหญ่กว่านะครับนะครับ ท่านผู้ใดมาก่อนก็ได้ก่อนนะครับ กะรัตละแปดสิบบาทนะครับทั้งเจ็ดสิบห้าเม็ดนี้นะครับซื้อไปไม่มีคำว่าผิดหวังหาที่ไหนในโลกนี้ไม่มีแล้วนะครับนะครับสวยงามยิ่งนะครับเห็นไหมครับเนื้อพลอยโปร่งใสไม่ต้องส่องก็ทะลุนะครับเห็นไหมครับนี่ผมส่องกลางอากาศนะครับ ขายถูกๆรับรองหาที่ไหนไม่มีแล้วนะครับกะรัตละอ่าแปดสิบบาทนั่นนะครับ ท่านผู้ใดมาก่อนก็ได้ก่อนนะครับ นะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับ